สวัสดีครับ นี่เป็นสายหลังนะครับ ยาวประมาณ1 เมตร เส้นละ10 บาทนะครับ เป็นสายเกลียวนะครับ ใช้เชือกไนลอนอ่อนเบอร์ 24 กับเบอร์ 18 นะครับ สองเส้นตีเกลียวนะครับ ถ้าเป็นเชือกเบอร์ 24 อย่างเดียวเส้นมันจะใหญ่ มันจะไม่ค่อยสวยครับ นี่ครับพอใช้เบอร์ 18 กับเบอร์ 24 เช่นเชือกมันก็เส้นเล็กลงมานิดนึง สวยครับ ดูรายละเอียดตามภาพนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ขอบคุณนะครับ